สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ก้าวไกลมาหาเสียงบ้านผม ผมไม่ให้เข้าบ้าน ดีแล้วครับ อย่าให้เข้าไปแม่ถ้าเกิดคุณปล่อยพวกเขาเข้าไปล่ะ มึงดีอยู่คนเดียวสงสัยที่บ้านไม่มีจานใส่ข้าวแดก คงมีแต่ถ้วยรางวัลความดีเต็มบ้าน ควาย อันอันหลังนี่ ไม่เอาเด้อไม่อยากเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับพี่ แต่ถ้วยรางวัลเต็มบ้าน นี่คุณมีองค์เหรอ ทำไมคุณรู้ ไอ้ โอ้ไอ้จริงจริงจริง ไอ้มีองค์เหรอ แต่ไม่ได้ดีอยู่คนเดียวหรอก คนดีเขาก็เยอะแยะไป นะครับ <laughs> คนดีเป็นง่ายนะ เยอะแยะ โอ้ รู้ได้ไง น่าจะมีองค์หรือเปล่าวะ <laughs> รู้ไหมก้าวไกลมาหาเสียงบ้านผม ผมไม่ให้เข้าบ้าน ดีแล้วครับ อย่าให้เข้าไป แม่ถ้าเกิดคุณปล่อยพวกเขาเข้าไปล่ะ ความเจริญเข้าไปเยือนเลยนะ อย่าอย่าอย่า นะครับ เดี๋ยวพวกเขาเข้าไปปุ๊บ จะไปแงะกะลาออกแล้ว คราวนี้เราไม่มีที่อยู่กันเลย จบเลยครับ อย่าปล่อยให้เข้าไปเด็ดขาดเลยไอ้ไอ้พวกก้าวไกลเก่าหรือไอ้พวกพรรคประชาชนแบบเนี้ยนะครับ อย่าหลงให้เข้าบ้าน นะครับ พวกนี้เข้าไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเปิดหูเปิดตาพวกเราหมดแย่เลยนะครับ โอ้โห เราอยู่ของเราแบบมืดมิดอย่างนี้ ดีอยู่แล้วนะครับ อย่าให้เข้าไปเปิดไฟเปิดแสงสว่างเชียวนะครับ ให้มืดมิดให้บอดอยู่อย่างนี้แหละบ้าอย่าหลงให้เข้า พวกนี้ดีแล้ว ไม่เอาพิธา โอ้โห ขอบคุณแทนคุณพิธาเขาด้วยนะครับ โอ้โห ถ้าคุณ เอาขึ้นมาแล้วแย่เลย <laughs> ผมเข้าไปดูโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ของป้าคนนี้ โอ้โห คุณผู้ชม อืม โอ้ยขนลุกคัก <laughs> ขนหัวตั้งเลยไหม โอ้ ถ้าเกิดเขากลับลำเอาขึ้นมาแล้ว ผมผมไม่รู้จะพูดดีท่าไหน <laughs> เอาเอาเป็นว่านับว่าเป็นบุญเก่านะครับ ของคุณพิธาที่เคยทำเอาไว้นะครับผม ถ้า ถ้าป้าคนนี้เอาขึ้นมาแล้ว ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะสรรพูดคำไหน นึกว่าเป็นบุญกุศลของเขานะครับ ที่ทำมาป้าเลยไม่สนใจเขาโอ้เขายังชั่วยังชั่ว พูดแล้วขนลุก โอ้ย คุณทำอะไรได้บ้างเพื่อส่วนรวม อาจจะทำได้ไม่เยอะครับ แต่สิ่งที่ผมทำผมก็คิดว่าช่วยประเทศไทยได้เยอะทีเดียว ก็คือ ตอนที่เลือกตั้งที่ผ่านมา ผมก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นที่รับเงิน สองร้อย สามร้อย บาท เพื่อเลือกคนเข้ามาบริหารประเทศ แบบ จ้องจะมากอบโกยอะนะ หวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ผลักดันคนพวกนั้นเข้ามานะครับ อย่างน้อยๆ เขาก็ไม่ได้หนึ่งคะแนนเสียงจากผมละ ถือว่าผมไม่ได้สนับสนุนคนชั่ว นะครับ ไม่ได้สนับสนุนพวกที่จะมาโกงกินบ้านโกงกินเมือง ไม่ได้สนับสนุนพวกที่จะมาคอร์รัปชัน แล้วก็อ้างตัวว่ารักชาติ นะครับ แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้ว